หรูระดับผู้บริหาร Camry เข้าใหม่ครับ 2.0 รุ่น G ปี 2020 ไมล์แค่ 100,000 เศษๆนะ คันนี้ 719,000 ครับ สภาพกริบผมรีวิวให้คุณละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง ราคาหายไปเกือบ 60%น่ะใครหา Camry ครับหล่อหรูระดับผู้บริหาร คันนี้แลกรับเข้าใหม่ โครงสร้างเดิมกระจกเดิมครับ และรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณ 2 ปีเต็มสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ
One, two, three, four, uno, dos.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ เป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 ครับ สาขานี้จะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ในอนาคตนะจะเติมรถนะครับเข้ามาใหม่ที่นี่ย้ำนะครับรถเข้ามาใหม่จะอยู่ที่สุวินทวงศ์46 ทั้งหมดครับ คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเพิ่งเข้ามาเลยสำหรับ Camry ครับ 2.0 รุ่น G ปี 2020 แท้ๆครับใครหารถหรูระดับผู้บริหารครับ ในเรื่องของช่วงล่างเขาดีครับ สมรรถนะดีนะ ขับไปไหนมาไหนยึดเกาะถนนดี เพราะเขาเป็นโครงสร้างแบบใหม่ครับ แพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota TNGA แล้วสำหรับคันนี้นะ ปี 2020 แท้ๆรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับ คันนี้ก่อนถ่ายทำนะ ผมเช็คให้คุณละเอียดแล้วรอบคันครับ โครงสร้างเดิมกระจกเดิมรอบคันนะครับ แล้วก็ภายในสวย ทุกคันนะครับจะตรวจรถให้ 215 จุด โดยชิคครับ ตรวจเสร็จออกเอกสารใบ cer ใบการันตีให้คุณทุกคันนะครับ คุณจองเข้ามาปุ๊บผมแจ้งตรวจรถเลย ทุกวันนะครับจะมีชิคครับกับ Apple เข้ามาตรวจรถ วันหนึ่งก็ประมาณ 5-10 คันนะเขาก็จะเข้ามาทั้งสุวินทวงศ์46 เสรีไทย 68 เนาะนะครับหรือเสรีไทย 95 เข้ามาตรวจรถครับ แต่ถ้าคันไหนติดจองผมลัดคิวไปตรวจวันถัดไปเลยนะอย่างคันนี้ครับราคาดี คันนี้ราคาแค่ 719,000 ครับ ไมล์แค่ 100,000 กับอีก 9,000 เอง สภาพเดิมรถสวยกริปครับ ใครหา Camry ครับ 2.0G ปี 2020 ครับ ไม่ได้เก่าไปไม่ได้ใหม่ไป รถเพิ่งใช้งานมาประมาณ 5 ปีพอดีนะป้ายแดงออกมา1,400,000 กว่า 1,450,000 ตอนนี้ครับราคาหายไปเกินครึ่งนะครับ ประมาณสัก 55% ได้นะที่หายไปเหลือแค่ 719,000 ครับ ฟรีดาวน์คันนี้คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นะฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 ตลอดสัญญาครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านคุณทั่วไทยครับ และช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำครับ เริ่มต้น 2 ต้นๆเองนะดอกเบี้ย 2% กว่าๆสำหรับ 4 ปี ถ้าคุณผ่อนยาวๆ 7 ปี ดอกเบี้ยประมาณ 3.99 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 ไปปลายๆถึง 12,000 เท่านั้นเอง สนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ครับ 065 951 3374 ครับ Line @pek152 ครับ ติดต่อเบอร์นี้ Line ID นี้ผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ตอบแชทเองรับสายเองนะใครสนใจรีบทักมาเลย มาดูด้านหน้ากันดีกว่าโคมไฟครับ ใสๆเงาๆแบบนี้เนาะโคมไฟเป็นลูกแก้วแล้วโปรเจคเตอร์แบบ LED นะ แล้วก็จะมีไฟ daylight ให้แล้ว กระจังหน้าโฉมนี้ครับทำให้ Camry เขาดูสปอร์ตขึ้นนะ ไม่ได้ดูแบบโอ้ดูมีอายุดูโบราณแล้วโฉมนี้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ รถสีดำครับเซ็นเซอร์หน้ามี 2 เซ็นเซอร์หลังมี 4 ตัดกับกันชนหน้าที่เป็นสีออกเทา glossy นะแล้วก็มีไฟตัดหมอกแบบ LED ให้แล้วคันนี้ บอกเลยว่าใครได้ไปคุณโชคดีครับ สภาพกริบปี 20 ล็อตใหม่แบบนี้ไมล์แค่ 100,000 กับอีก 9,000 ครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะ คุณผ่อนเพียงแค่ 12,000 นะ กระจกเดิมครับ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวโป่งซุ้มล้อข้างครับ แนบชิดสนิทแบบนี้นะรถเลอะๆนิดนึงครับ มันแลกรับเข้าใหม่นะก็ได้ล้อแม็ก 16 นะสำหรับตัวนี้ แล้วก็มีดิสเบรก4ล้อแล้ว ยาง Bridgestone ให้คุณเรียบร้อย ด้านข้างครับมีกระจกพับข้างแบบออโต้นะมีไฟเลี้ยวในตัวครับ และมี Blind Spot Monitor ให้คุณแล้วตั้งแต่ตัว 2.0G เลยนะใครยังไม่อยากไปไฮบริดครับ มาเล่น Camry เบนซินแบบนี้ใช้ต่อยาวๆ ผมฟันธงนะ คันนี้คุณเอาไปใช้นะ 10 ปี 15 ปีชิวๆนะป้ายแดงนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,45,000 ตอนนี้ราคาหายไปเกินครึ่ง เหลือ 719 นี่คุณดูนะสภาพแรกรับครับ ด้านข้างครับโป่งซุ้มล้อหลังโป่งซุ้มล้อหน้าประตูต่างๆนะ สภาพดีมากเลย สนใจคันนี้รีบจัดรีบทักนะครับ ราคาดี 719 ได้ปี 20 ไมล์แสนนิดๆข้อดีของไมล์ประมาณ 109,000 เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ปกติเนี่ยรถเขาจะเช็คศูนย์ใหญ่อะครับตอนแสนโล คันนี้เช็คศูนย์ใหญ่ตอนแสนโลไปแล้วทำให้ครั้งต่อไปคุณเช็คถูกต้องบอกงี้เช็คศูนย์ใหญ่แสนโล Camry นี่หมื่นกว่าบาทนะตอนนี้คุณเช็คครั้งต่อไปประมาณ 2,000 กว่าบาทเองนะครับรถสวยคุ้มค่าครับเช็คศูนย์ใหญ่เสียค่า maintenance ใหญ่ไปเรียบร้อยจากศูนย์บริการโตโยต้าแล้วนะใครสนใจทักมาได้ ผมมีฟรีโปรโมชั่นให้คุณนะครับ ออกรถภายใน 31 สิงหาคม ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 247 จุดครับสนใจทักมาได้ ด้านหลังตรงนี้ไฟท้าย LED Light Guide นะครับแล้วก็พื้นที่ด้านหลังของ Camry นะ ผมบอกเลยว่าเนี่ยเปิดแล้วมันจะมีโช้คให้ด้วยนะแล้วก็พื้นที่ด้านหลังกว้างครับนะมีถาดรองให้คุณเรียบร้อยแล้ว สภาพดีเลยนะใส่ถุงก๊อฟใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบอะนะครับมาดูครับไฟท้ายของแท้ของเดิมยี่ห้อไทโคอิโตะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะนะ สภาพดีเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็ซีลเรียบๆนะ ด้านหลังตรงนี้ฝาท้ายของเดิมแน่นอนนะครับไม่มีเขาเรียกว่ารอยพ่นทับไม่มีรอยทำใหม่นะใครหาครับ Camry สภาพดีๆสักคันมาจัดคันนี้ได้นะสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ครับนี่คือแรกรับครับนี่คือเข้ามาใหม่ ที่เราชอบพูดกันว่าเพชรยนต์เราคันรถสวยเกรด A เนี่ยคุณดูเนี่ยเกรด A แรกรับเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเก็บงานให้เดี๋ยวอาบน้ำให้เดี๋ยวปรับสภาพให้นะครับก็จับพร้อมใช้ครับเดี๋ยวมีเขามา QC ครับมา QC อะไรที่มันจะต้องปรับเนาะและเดี๋ยวมีชิคมาตรวจรถให้คุณด้วยรถสวยสภาพดีครับหล่อหรูระดับผู้บริหาร 2.0G ปี 20 ครับเบนซินล้วนแบบนี้ 719 เองฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 ไปปลายถึง 12,000 สนใจมาจัดมาทักได้ผมมี10สถาบันการเงินนะครับเข้าบริการคุณถึงบ้านทั่วไทยกุญแจเป็น keyless ครับ blind spot มีซ้ายมีขวาแบบนี้ใครจะมาแซงจะมีไฟขึ้นเตือนเนาะแล้วมีเสียงติดๆนะครับคันนี้กระจกเดิมรอบคันนะครับติดฟิล์มลามิน่าให้คุณหมดแล้วมี memory seat ให้คุณ2จุดกระจกครับเป็นแบบ all auto นะออโต้ทุกบาน memory seat 2จุดนะครับแล้วก็เบาะครับเป็นปรับไฟฟ้าแบบคู่หน้าเลยนะเบาะแบบใหญ่นะแล้วก็นุ่มมากนะของ Camry นะครับ มาดูตรงนี้ครับพวงมาลัย multifunction เต็มระบบมี cruise control นะครับแล้วพวกระบบต่างๆจะอยู่ตรงนี้ นะไม่ต้องก้มแล้วปกติมันจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมพวกเปิดฝาท้ายพวกเปิดฝาถังน้ำมันตอนนี้จะอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับได้ push start เรียบร้อยนะกระจกหน้าของเดิมนะครับ ก็สามารถตั้งหน่วงเวลานะการปัดน้ำฝนได้มาดูเรือนไมล์กันนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ 109,000 นะครับพวกนี้เช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับกุญแจเป็นแบบ keyless เรียบร้อยกดค้างเปิดท้ายได้นะครับตรงนี้ครับมีแท่นชาร์จไร้สายตรงนี้นี่นะ wireless charge มีให้นะมี auto brake hold แล้วนะครับเกียร์6 speed แอร์เป็น dual zone ให้คุณเรียบร้อยครับนะหน้าจอนะใช้งานง่ายครับกดเมนูเนาะเนี่ยมีการปรับอะไรต่างๆดูข้อมูลง่ายๆเลยนะครับ ใครสนใจทักมาแล้วเวลาถอยนะครับก็จะมีนี่มีกล้องถอยนะครับมี เวลาถอยปุ๊บนะม่านหลังเนี่ยเขาก็ลงเองเอาเป็น auto เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนี่มีเห็นไหมเวลาผม เนี่ยสมมุติถ้าผมกดถอยปุ๊บ ม่านหลังมันลงเองนะครับตั้ง auto ได้นะสำหรับม่านหลังนะครับใครสนใจมาจัดได้ครับ Air Dual Zone ด้วย Airbag มีคู่หน้าเสา A เขาคนขับนะตรงนี้มีที่เก็บแว่นตากันแดดนะครับไฟตรงนี้มีให้นะเป็น LED ด้วยกระจกตัดแสง auto ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะใครหาครับ Camry สักคันนะครับคันนี้ผมมั่นใจว่าคุ้มค่าครับคุณได้ปี 20 ราคาแค่719เพชรยนต์คัดรถสวยเกรด A คุณแล้วด้านหลังมีม่าน นะมีม่าน manual หลัง2ฝั่งแล้วก็ม่านไฟฟ้าหลังตรงนี้นะครับ มีนี่ ที่วางแขนที่วางแก้วน้ำให้คุณแล้วด้วยนะแอร์หลังมีครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าหล่อหรูนะดูดุดันนะครับระดับผู้บริหารเลย Camry ปี 2020 ครับไมล์ก็ไม่เยอะไปไม่น้อยไปกำลังดีนะฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 เองด้านบนครับ หลังคาเนาะไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะครับตัวฝ้าเพดานด้านบนอย่ามองไปข้างหน้าครับโอ้โหสีดำแล้วมีลาย Kevlar ไม้นิดๆนะผมบอกเลยว่ายังหล่อนะใครหาอยู่นะครับใครอยากได้ Camry ครับตัวเบนซินล้วนมาจัดได้ใช้ยาวๆนะครับนะใช้ยาวๆนะแล้วก็ราคามันหายไปเยอะแล้วจาก1.45 ล้านเหลือแค่719นะพวกนี้รถผู้บริหารครับหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์เช็คศูนย์ถึงหมื่นโลคุณไว้วางใจได้สบายใจได้ตรงนี้ครับมีที่ชาร์จ USB A 2 จุด นะแล้วก็จะมีแอร์หลังให้แล้วแยกแบบซ้ายขวาด้วยนี่เป็นไงแอร์แบบเนี่ยหมุนได้นะเลื่อนได้นะครับให้มันเอียงให้มันอะไรได้นะครับอ่ะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้2ฝั่งเลยแอร์แบ็กหลังมีซ้ายมีขวามีม่านหลังครับมีตัวไฟ LED ตรงนี้ให้ด้วย นะมีไฟ LED ตรงนี้ให้นะครับรถสวยครับแล้วคุณดูข้างบนนะครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมครับดูสะอาดสะอ้านครับคุณหา Camry สักคันมาจัดคันนี้ได้เลย Camry 2.0 รุ่น G ครับราคาหายไปเยอะเลยนะครับเพชรยนต์เรามีรถสวยคัดเกรด A แบบนี้ทยอยเข้ามาทุกวันนะเดือนหนึ่งเราขายประมาณสัก180คันครับรถเข้ามาก็จะประมาณนี้แหละ170ถึงสัก190นะวนๆกันไปนะครับ Camry คันนี้ผมมั่นใจนะครับคัดมาให้แล้วรถสวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์นะครับนะสนใจติดต่อเข้ามาครับ065-951-3374 Line @pek152 ครับมาดูด้านข้างกันดีกว่าเดี๋ยวพาพี่ๆครับมารับชมนะสำหรับตัว โครงสร้างของตัวรถครับนะผมเช็คให้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมี Apple Auction หรือชิคครับบริษัทใดบริษัทหนึ่งมาตรวจรถให้คุณด้านข้างครับหัวน็อตนะไม่มีรอยประแจแกะขันไขขยับครับสภาพดีมากครับพวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะก็เช็คศูนย์ทุกหมื่นโลอยู่แล้วนะครับไว้วางใจได้สบายใจได้นะมีค่าฝุ่นนิดนึงนะรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับคันนี้แรกรับเข้าใหม่ครับสภาพดีเนี่ยหลังคามีฝุ่นอยู่ นะรถเพิ่งเข้าครับด้วยความบริสุทธิ์ใจมาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันก่อนใครเลยนะสนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับกดเบอร์ 0659513374 ด้านข้างครับ นี่สปอตเมนอาร์ครอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆอยู่ครบๆเลยนะหา Camry มือ2สักคันครับอยากได้สภาพดีๆเพชรยนต์เราคันรถสวยเกรด A ให้แล้วรถมือ2นะครับคุณซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าคุณอยากซื้อแบบไว้วางใจได้สบายใจได้นะครับเพชรยนต์นะครับหนึ่งเลยเราตรวจรถให้คุณครับ215 จุดโดยชิคทุกคันนะครับมีเอกสารออกการันตีส่งเป็นไฟล์ PDF ให้คุณดูทางไลน์ได้เลย2ครับทุกคันนะครับอย่างเนี้ยเข้ามาแลกรับมันสวยเนาะนะเราคัดเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ถ้าตรวจพบเจอครับยินดีซื้อคืนเต็มจำนวน3ครับทุกคันเนี่ยก่อนที่ล้อจะหมุนนะก่อนที่ลูกค้าจะรับไปเนี่ยนะเราเช็คช่วงล่างครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คในเรื่องของช่วงล่างเช็คแอร์นะครับโดยไทย plus ครับเห็นไหมตรงนี้เราเปิดมานะครับ มี2จุดมี2วัตถุประสงค์ครับ1เลยบริการลูกค้าทั่วไปในโซนสุวินทวงศ์46 นี้นะ2ครับเราเอามา support นะครับรถของเพชรยนต์คุณเห็นไหมที่เช็คช่วงล่างครับที่เช็คยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อตรงนี้ทั้งหมดครับล้อหมุนออกไปคุณเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเพชรยนต์เช็คช่วงล่างเช็คเขาเรียกว่าทุกอย่างอ่ะพร้อมใช้เลยนะ ช่างเรา checklist อยู่แล้ว50จุดครับเพื่อรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาให้พี่ๆไปใช้ต่อยาวๆมาดูด้านข้างกันนะครับสำหรับ body ด้านข้างฝั่งนี้ครับ มาเช็คหัวน็อตเนาะนี่ไม่มีรอยแกะขันไก่ขยับครับสติ๊กเกอร์มกต่างๆอยู่ครบๆเลยนี่รถผลิตเดือน6นะครับปี20ตามแผ่น plate ดึงสปอตเม็ดอาร์คให้คุณดูนี่ สภาพดีนะ ใครสนใจมาจัดได้ครับสำหรับ Camry ครับ 2.0 รุ่น G ปี 2020 แลกรับเข้าใหม่แต่สภาพกริบม่านข้างมีซ้ายมีขวาให้คุณเรียบร้อยแล้วนี่รอยหนีบชุบเบาะสีสปอนเมนะครับนะพยายามรีวิวให้ละเอียดนะครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองใครหาอยู่นะ Camry คันนี้การันตีครับโครงสร้างเดิมกระจกเดิมจองเข้ามาเดี๋ยวแจ้งตัวรถให้วันถัดไปเลยเอาเนี่ยกระจกเดิมรอบคันครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะครับใครมีงบประมาณเนี้ยฟรีดาวน์คุณผ่อน 12,000 แต่ถ้าคุณมีดาวน์คุณผ่อนถูกกว่านี้อีกนะครับใครสนใจรีบทักเข้ามามาดูด้านหน้ากันนะครับห้องเครื่องนะเครื่องยนต์ครับ VVTiW นะเครื่อง 2,000 นะครับได้100กว่าม้านะ100ประมาณ170นะครับนี่มี ไฟหน้าของไทยโคอิโตะเดิมๆนะครับหัวน็อตต่างๆสภาพดีเลยนะฝากระโปรงหน้าของแท้ของเดิมซีลเรียบๆสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆครับคานหม้อน้ำด้านฝั่งซ้ายเนาะสภาพดีนะครับเครื่องยนต์นี่สตาร์ทอยู่นะเสียงเครื่องยนต์ปกติครับใครหา Camry สักคันมาจัดคันนี้ได้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง Camry 2.0 รุ่น G ครับปี 2020 แท้ๆรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์เช็คให้หมดแล้วกระจกเดิมโครงสร้างเดิมครับภายในสวยแลกรับนะสวยแล้วเดี๋ยวปรับสภาพเช็คช่วงล่างจากไทยพลัสครับนะใครสนใจคันนี้ครับ ราคา 719,000 หายไปจากป้ายแดงประมาณสัก 55-60% นะฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ 12,000 มีบริการจัดไฟแนนซ์1บ้านทั่วไทยสนใจครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 0659513374 Line @pek152 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดต Camry สวยๆแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ